ครับพี่ตีครับวันนี้ขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับซึ่งแต่ท่านอาจจะเคยเห็นใน magazine อยู่แล้วอันนี้ก็ถ้าพี่ๆจะคุยได้ขอดีพี่อีกทีไว้เป็น digital footprint ให้ คนรุ่นหลังได้ดูได้เห็นพี่เนาะก็เนี่ยพี่ตีชื่อจริงตั้งแต่เกิดชื่ออะไรเอ่ย
พี่จริงชื่ออภิชาติดำรงศักดิ์ค่ะ
อื ม
แล้วก็ชื่อตีชื่อเล่นชื่อติ๊ตีพี่มีชื่อตุ๊ตู่
อ๋อ
มีพี่น้องที่ร่วมพ่อแม่เดียวกันสามคนมีพี่เปียกที่ทำร้านนี้แล้วก็มีพี่ตุ๊ตู่แล้วก็มีพี่ติ๊ตีนี่คือตัวนี้ใช่ไหม
อ๋อ
พี่ตุ๊ตู่ก็จากโลกนี้ไปแล้วไป มีอุบัติเหตุใช่ไหมฮะอุบัติเหตุคุณพี่เปียกก็อยู่เกษียณแล้วก็ปาร์ตี้อยู่ภูเก็ตไป
อ๋อ อ๋อ
มีใช้ชีวิตวัยเกษียณอยู่ที่ภูเก็ตก็มีทิตตีคนนี้ที่ยังทำร้านอาหารกระเทียมอยู่ค่ะ
ครับผม
เรียนกรุงเทพคริสเตียนตอนเล็กๆก็นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มไงพ่อบอกเอ๊ะนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มฉันจับโรงเรียนชายล้วนส่วนมากพ่อแม่จะคิดอย่างนี้เนาะนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มจับเป็นโรงเรียนชายล้วนเนาะสุดท้ายเป็นนางเอก
ถือว่าเราด้วยความเคารพ
สุดท้ายเลยเราก็เป็นนางเอกโรงเรียนไง
คือที่ไปอยู่ชายล้วนเราก็ยิ่งเจอเพื่อนที่เป็นเหมือนกันไหมครับ
มีสิ
ก็เลยยิ่งเป็นกลุ่มแก๊งเลย
มากับกลุ่มรวมแก๊งงานรวมแก๊งแล้วผู้ชายก็ชอบเด็กผู้ชายก็ชอบมาแหย่มาอะไรเงี้ยมาวุ่นวายกับเราไง
อืม ครับผมคุณพ่อคุณแม่ทำงานอะไรครับตอนที่เด็ก
คุณแม่คุณพ่อทำคุณแม่เมื่อก่อนเด็กๆคุณพ่อเป็นนักแสดง
ๆอ๋อ
แล้วก็เป็นนักมวยแชมป์
คุณพ่อชื่ออะไร
สุรชั
อ๋อ
ยลูกสุรินทร์แต่ว่านักแสดงคุณพ่อเป็นนักมวยมาก่อนคุณพ่อจะชกมวยเลี้ยงครอบครัวนะแต่ว่าก็ชกระดับแบบนึงแล้วก็พอพูดอะไรนะก็เรียกสิงห์สำอางพ่อก็มีชื่อว่าสิงห์สำอางแต่ว่าก็เป็นคนหล่อไงสิงห์สำอางก็เป็นคนอันนี้ก็พวกวังละโวพวกวังละโวก็ทำหนังก็ชวนพ่อมาเล่น
อ๋อ อืม อ๋อ ครับ
พันท้ายนรสิงห์กับคุณอะไรรัตนพรเป็นพระเอกแล้วก็เล่นละครเวทีมาสุดท้ายก็ไม่ได้ทำอะไรก็มา
อ๋อ
มาเปิดฟาร์มไก่พ่อมาซื้อที่อยู่ตรงสุขุมวิทซอย60 กว่า68ก็
อืม
ซื้อสักไร่หนึ่งแล้วมาทำฟาร์มไก่อะไรเงี้ยแต่แล้วไก่บางทีอยู่ๆมันก็ตายรวดไปหมดเลยพ่อก็เลยต้องเปลี่ยนมาทำงานบริษัทซิงเกอร์นะขายเครื่องไฟฟ้าสุดท้ายทำไอ้เศษเงินผ่อนพ่อใจดีไม่ค่อยมีคนผ่อนก็ต้องเปลี่ยนมาอยู่บริษัทอีสเอเชียติกเป็นพนักงานอีสเอเชียติกบ้านปลายแล้วก็เสียชีวิตตอนที่ทำงานด้วยเพราะว่าพ่อชกมวยมาตั้งแต่หนุ่มๆนะก็หัวใจวายล้มเหลวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ ครับผม ในความที่ท่านมาดแมนนักมวยแล้วพี่อาจจะค่อนข้างยุคก่อนนิดนึงแล้วเราโตขึ้นมาเป็นตัวของเราอย่างเงี้ย มีปัญหากันไหม
อ๋อพ่อเนี่ยไม่ค่อยว่านะแต่แม่นะว่า
ไม่ใช่ว่า อ้าวกลายเป็นอย่างนั้นไป
พ่อไม่ก็เพราะพ่อเขามีเพื่อนแบบนี้เยอะไงพ่อเพื่อนในวงการทำหนังทำอะไรอย่างเงี้ย
การบันเทิง อ๋อ
พ่อก็รู้จักไง พ่อก็ไม่ค่อยว่าหรอกก็ซื้อรถคันแรกกับพ่อยังถามหรอกว่าเนี่ยลูกถ้าเกิดว่าลูกยางแตกอ่ะลูกจะทำยังไงเราก็บอกว่าอ๋อหนูก็เรียกแท็กซี่สิคะอะไรอย่างเงี้ยแต่แม่ไม่ได้แม่บอกว่าจะเรียกกันเป็นผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาตรงลูกแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อย่างเงี้ยฮะแต่พ่อไม่ค่อยว่าหรอกค่ะพ่อก็แบบ
อืม
บางทีก็ให้เรียนชกมวยเราก็ไม่ได้ชกชกก็ไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม
พ่อเขาเข้าใจฮะ แต่แม่ไม่ค่อยเข้าใจแม่ก็จะ
อืม
ไม่เข้าใจอ่ะนะแม่เป็นคนจีนไง
แต่ก็คงทำความเข้าใจกันมาเรื่อย
ก็ทำเดี๋ยวก็ปรับมาก็เรื่อยๆนั่นแหละก็สุดท้ายก็ต้องยอมรับนะพอยอมรับปุ๊บแม่ทันสมัยเลยอ่ะแม่ทันสมัยเลยอ่ะรับเพื่อนเราได้หมดเลยเพื่อนเราจากกรุงเทพคริสเตียนอ่ะแต่ละคนอ่ะกรี๊ดกราด <laughs> ใช
ๆครับ อืม ครับเข้าใจ แล้วยิ่งสมัยก่อนนี่คือยิ่งความกล้าของคนยุคนั้นคือเขายิ่ง
่
explode มามากกับสมัยนี้เพราะว่ายิ่งปิดก็ยิ่ง เร็วเนาะ
แต่พวกเราไม่ค่อยปิดนะพวกเราในคริสเตียนไม่ค่อยปิดนะสาวแตกกันหมดเลยนะฮะแต่ว่าสาวแตกในมีระดับนะสาวแตกไม่ใช่กะโหลกกะลานะ
เข้าใจ อ๋อ อืม
สาวแตกมีวุฒิภาวะนะใช้เครื่องสำอางก็แบบพวกเลฟลอนแม็กแฟกเตอร์นะคะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สาวอีกเนี่ยอีกแบบหนึ่งอีกแบบหนึ่งสังคมอีกแบบหนึ่งนะ
อื มครับ ครับใช่
แต่สมัยก่อนนี้มันมี LGBT หลายแบบมีแบบแต่งหญิงแต่งชายแต่งชายไม่แสดงออกมีแต่งหญิงแสดงออกก็เป็นพวกโจรมีไปขโมยเงินฝรั่งไปขโมยเงินอะไรเงี้ยมันมีหลายแบบอะไปยืนตามอะไรเงี้ยแต่เราก็ออกมาจากตรงนั้นเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นน่ะ
อืม อื
คือเราก็เจอนะคนแบบเนี้ย
ม ครับผม
มีแล้วก็ลุกดาวทีนี้เราอ่ะเป็นกรุ๊ปแรกที่ทำให้เขายอมรับ
ครับ
เราเป็นกรุ๊ปแรกๆนะที่ไปเดินแบบมาถ่ายรูปเราเป็นกรุ๊ปแรกๆที่ทำให้ คนในเมืองหลวงเนี่ยยอมรับว่าอ๋อโอเคมันมีหลายแบบ คนดีก็มีคนชั่วก็มีคนไม่ดีก็มีมันหลายหลากหลายมากมายแต่กวนของเราเนี่ยมันก็เป็นภาพพจน์หนึ่งที่ให้ออกมาแล้วดูดี
ครับผม ครับผม แล้วพี่ตีพอจบกรุงเทพคริสเตียนแล้วได้เข้ามหาวิทยาลัยเนี่ย
ที่เรียนรามคำแหงแต่ว่าไม่จบหรอกก็เรียนแค่ปีหนึ่ง2 ปีพี่เรียนไม่เก่งไม่ชอบเรียนพี่ก็ไปเรียนเสริมสวย
อ๋อ
โรงเรียนสอน เสริมสวยเพนเมื่อก่อนนี่เป็นของคุณจปัน
อ๋อ
นะแล้วคุณจปันก็ขายให้คุณเพน ที่สุขุมวิทซอย26พี่ก็เลยไปเรียนที่นั่นเพราะว่าเวลาพี่ไปตัดผมพี่ก็ไปตัดผมร้านเพนแล้วตัดผมสวยใช่ไหมผมสั้นสวยใช่ไหมเสร็จแล้วคุณเพนก็อุ้ยตายเธอสวยก็จับเป็นนางแบบถ่ายโฆษณาให้ร้านเพนเลยโฆษณาผมเราก็บอกเราอยากเรียนทำผม
อ๋อ
เราก็เลยมาเรียนทำผมแต่งหน้าอะไรทำเรียนทำผมก่อนเรียนทำผมที่ร้านเพน โรงเรียนสอนตัดผมเพนโรงเรียนสอนตัดผมเพนโรงเรียนสอนเสริมสวยเพนน่ะที่สุขุมวิท26นะฮะก็ช่างก็มาจากแอนนาบ้างมาจากเกษสยามบ้างอะไรเงี้ยครูอ่ะนะเสร็จแล้วเรียนยังไม่ทันจบคุณปานบุญนาคพี่ปานบุญนาคก็มาสอนนะสอนก้าวสอนอะไร พอจบปุ๊บคุณเพนก็รับทำงานเลย เป็นคนที่เรียนเร็วแล้วก็ทำงานเร็วก่อนเพื่อนเลยอายุ18 19มักทำงานละ เงินเดือนสมัยก่อนนี่3,000 4,000ก็เยอะนะ
เยอะครับ เมื่อ50 กว่าปีก่อน
ใช่50กว่าปีใช่ไม่ใช่50กว่าปีใช่พี่จบ18 อ่ะ
ใช่ใช่ พี่อายุ 18 19
18 19อ่ะ3,000กว่าบาทแล้วก็ทำอยู่พักหนึ่งก็มีคนมาซื้อตัวบริษัท อะไรนะ ออกกำลังกายที่ตรงบางกอกพลาซ่าเวิร์คลับก็มาซื้อตัวให้มาไปเป็นหัวหน้าแผนกเสริมสวยทำผมแต่งหน้าอะไรเนี่ยเงินเดือนขึ้นกระหึ่มขึ้นไป15,000เลยค่ะ
เวิร์คลับเวิร์ค อืม โหสูงมากแล้วตอนนั้นคือก็เลยเป็นช่างแต่งหน้าที่มีชื่อแล้วแล้วก็แต่ว่าก็เริ่มเป็นนางแบบ
เอาไปเลยด้วยนางแบบที่ที่หลังตอนนั้นตอนแรกเริ่มชีวิตแรกๆนางแบบนี้ไปเมืองนอกกลับมาถึงจะมาเป็นนางแบบแต่แล้วก็เงินเดือน15,000แล้วก็มาอยู่กับพี่ไก่ก็20,000พี่ไก่ก็เปิดโรงเรียนสอนตัดเสื้อแล้วก็มีห้องทำผมพี่ไข่บูติกอ่ะ
จากนั้น อ๋อ ไข่บูติก
คุณไข่บูติกอะนะ
แต่ตอนนั้นคือพี่แต่งหญิงแล้วใช่ไหม
โอ้แต่งดีครึ่งกลาง <laughs> แต่งหน้าชำผมบ๊อบอะไรเงี้ยครึ่งกลางก็หญิงบ้างไม่หญิงบ้างอะไรเงี้ยเสร็จแล้วพอพี่มาอยู่กับพี่ไข่
<laughs>
สักพักหนึ่งปากซอยวัฒนาสุขุมวิทแล้วพี่ไก่แกก็แบบแกเปิดสักพักหนึ่งแกก็ไม่เปิดละ แล้วก็ <coughs> เธอได้ทำไงวะแล้วก็ไปอยู่กับคุณจิ๋มสมฤดีโรเบกที่สีลม
อ๋อ ครับ
ร้านโว
อืม
ตึกบุญมิตรอาคารบุญมิตรชั้น9ก็ไปอยู่ตรงนั้นก็ได้รู้จักท่านผู้หญิงวิจิตตาได้ไปทำผมให้ท่านบ้างอะไรบ้างอันนี้รู้จักคนเยอะคือพี่ไต่เต้าจากโอ้โหไฮโซเนี่ยตอนอยู่ร้านพี่ไข่นี่ก็ไฮโซเพียบเลยนะตอนอยู่เวิร์คลับก็โอ้โหคือรู้จักคนเยอะคนรู้จักพี่เยอะมากยุคนั้นน่ะเพราะว่ายุคนั้น
อืม
พี่อยู่ในแวดวงสังคมที่แบบเวิร์คลับอะใครต้องมีตังค์ถึงไปทำถูกป่ะ
ครับผม
ร้านเพนอย่างเงี้ยร้านเพนก็รู้จักท่านผู้หญิงรู้จักคุณหญิงเยอะแยะมากมายนั่นแหละพี่รู้จักคนเยอะสุดท้ายเราก็บอกว่ามีเพื่อนอยู่เมืองนอกก็ฉันไปเรียนต่อดีกว่าฉันไปเรียนต่อที่เมืองนอกดีกว่าเราต้องถึงเวลาไปเรียนต่อแล้วเพราะเราก็เก็บเงินได้เนาะ เราก็ไปเรียนต่อ เขานัดกับเพื่อนที่เยอรมันว่าเดี๋ยวฉันเธอจะพาฉันไปฝรั่งเศสฉันไปหาเธอที่เยอรมันก่อนนะแล้วเธอพาฉันไปปารีสนะฉันจะไปเรียนอเล็กซองอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ไปถึงปุ๊บ มีเพื่อน ไม่ยอมไปติดลมทะเลาะกับผัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะเราก็เลยต้องมาเรียนภาษาเยอรมัน นิดหนึ่งก็เลยจะต้องไปเรียน ลูกศิษย์ของอเล็กซอง
อืม
อยู่ที่ฟรังก์เฟิร์ตชื่อนิโคซาลอนนะ
ครับ
ก็ไปเรียนกับเขาเพราะว่าเขาก็จ้างเราทำงานด้วยนะตอนนั้นเราก็เป็น training ไงก็แบบว่าเป็นนักเรียนแบบ
อืม
training ฝึกงานเด็กฝึกงาน
ครับ
ในร้านทำผมชื่อว่านิโคซารอน
อืม
อยู่ที่เทียเตอร์พลัสตรงฟรังก์เฟิร์ต
อืม
อะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ได้ไปอเล็กซองเลยแต่ก็เรียนกับลูกศิษย์อเล็กซอง อะไรประมาณเนี้ย
ครับผม
แล้วเราก็กลับมา ที่กลับมา ไปเรียนอยู่นั้น4 ปีนะไม่ได้กลับเลยนะ ich kann Deutsch sprechen เลยนะแบบพูดภาษาเยอรมันเพราะทำกับคนเยอรมันเรียนกับคนเยอรมันนะสุดท้ายเราก็กลับมา เมืองไทยกลับมาเมืองไทยก็มาอยู่ชามเซ็นเตอร์ซอยทองหล่อ ใช่ไหมฮะกลับมาก็มีงานทำเลยอ่ะ ใช่ไหมก็อยู่ชามเซ็นเตอร์ซอยทองหล่อเสร็จแล้วก็ทำงานอยู่พักนึงคุณพ่อก็เสีย
อืม
พอคุณพ่อเสียงานศพโอ้โหคนเยอะมากเพราะพี่ก็อยู่การบินไทยคนก็รู้จักเราป้าใหญ่ป้าแบงค์ป้าใหญ่ก็ S&P ไงคุณพัทรา
ครับ
ป้าแบงค์ก็ คุณน้องหมอประเสริฐก็มาเป็นประธานให้คุณพ่อนะคนเยอะมากแล้วพี่ไข่ก็มางานแกก็เห็นเราอู้ใจนางตีทำไมรูปร่างดีจังเลยอะไรเงี้ยก็เอามาถ่ายรูปถ่ายโฆษณา แล้วก็ คุณสุวรรณีก็ไปเจอที่สยามเซ็นเตอร์ร้านโซดาป๊อปแกก็ชวนมาตีต้องมาถ่ายรูปให้แม่นะลาลานาลานานางมาก็ถ่ายไปแล้วแล้วมาถ่ายด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ประมาณนี้แหละค่ะ
อืม ครับ
ก็เลยถ่ายรูปมาแล้วก็พี่เล็กเขาก็พี่เล็กวาลินสาก็เป็นนางแบบด้วยแล้วก็มาเป็นดีไซเนอร์ให้ดีไซน์ไทยแล้วก็เขาก็จัดแฟชั่นโชว์ก็เอาเราเดินด้วยอะไรอะไรเงี้ยประมาณนี้แหละฮะเพราะเพื่อนเราอยู่แวดวงดีไซเนอร์กับ
อืม ครับผม
makeup เนาะ
ครับผมครับ